สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับซอสกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราน่ะจะมารีวิวกันนะคะ แบบเต็มรูปแบบเลยก็คือรีวิวหลังจากใช้ 14 วันนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ ก็จะเป็นการแบบลองมาแล้ว 14 วันนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างก็จะมาบอกเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งอันนี้ซอสบอกก่อนว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันในบางข้อนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับรีวิวนี้เราก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็ของที่ซอจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็นสกินแคร์ที่ออร์แกนิกมากๆนะคะ เห็นทุกคนอ่ะรีวิวกันเยอะมากๆว่ามันดีละอีชันนะคะ ก็เลยลองไปตามเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วใช้ออกมา 14 วันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันเลยนะคะ นั่นก็คือ Plantnery นั่นเองค่ะ Plantnery นะคะซอสอะซื้อของเขามาที่เป็นลาย green tea อันนี้คือเกือบน่าจะเกือบทั้งหมดในลาย green tea ของเขาเลยนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 7 ตัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาไล่ให้ฟังทีละตัวเลยนะคะ บอกก่อนว่า Plantnery เนี่ยเหมือนเขาเพิ่งมาเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ซอสเห็นคนแรกเลยพี่นัทนิสานะคะรีวิวซอสก็เลยเฮ้ยลองไปซื้อบ้างดีกว่า เพราะว่าชอบอะไรที่มันดูออร์แกนิก แล้วก็ราคาเขานี่คือต่อขวดคนมันจะมาไม่เกิน 200อ่ะคือมันได้มาก <laughs> สำหรับคนขี้งกอย่างเรา เอ้ยใช่หรือเปล่าใช่ซอสก็เลยลองไปซื้อมาดูนะคะ แล้วก็ตอนที่ซื้อใน Shopee ของเขาเลยนะคะ เป็นแบบ Official เลยก็เลยรู้สึกว่าได้ของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นของที่ราคาไม่แพงด้วย ทั้งหมดเนี้ยน่าจะประมาณไม่เกิน 800 บาท ได้ทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Plantnery นะคะเขาอะได้เคลมว่าเขาเป็นออร์แกนิก ไม่มีสารประกอบต่างๆ อย่างเช่นไม่มี SLS ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแบบเราก็จะชอบอะไรที่มันดูแบบธรรมชาตินั่นเองนะคะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกที่ซอจะพูดถึงจะเป็นตัว Plantnery Tea Tree นะคะ ตัวนี้ Cleansing Water นะคะ นี่นะคะเป็นรูปร่างหน้าตาของน้องค่ะ น้องจะเป็นน้องอ้วนละกันนะ ซอชอบมาในปริมาณ 300 ml นะคะ น้องอ้วนตัวนี้วิธีการใช้งานก็คือเหมือน cleansing water ทั่วไปเลยนะคะ ใช้งานได้เหมือนทั่วไปเลยใช้กับสำลีได้ปกติเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีเขียนว่า SLS free fragrance free นะคะ แล้วก็ paraben free นั่นเองนะคะ ส่วนประกอบนะคะที่ชัดเจนเลยก็คือเขาจะมีสารสกัดจาก Tea Tree เนี่ยค่ะ ที่จะช่วยในการปลอบประโลมสิวลดปัญหาสิวต่างๆนั่นเองนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น facial cleanser นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเจลล้างหน้านั่นเองทุกคน ตัวนี้นะคะก็เคลมเหมือนกันว่า SLS free fragrance free อะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็สารประกอบหลักๆ ก็จะเป็นพวกนี้ด้วยนั่นเองนะคะ เป็นพวก Tea Tree เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เจลล้างหน้าก็ใช้เช้าเย็นปกติได้เลยค่ะ ล้างหน้าทั่วไปเลยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวโทนเนอร์ของเขาค่ะ โทนเนอร์ก็จะขวดคล้ายๆกับตัว cleansing ตัวนี้นะคะ คล้ายๆกันแต่ว่า cleansing จะเป็นฝาปั๊มนั่นเอง โทนเนอร์ก็สามารถใช้เป็นเหมือนแบบน้ำตบก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบเช็ดกับสำลีก็ได้นั่นเองนะคะ หลังจากใช้โทนเนอร์เสร็จนะคะซอสก็จะใช้เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ เซรั่มน้องก็จะมาเป็นขวดแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นขวดหลอด drop แบบนี้นะคะ ส่วนผสมอะไรเหมือนแทบจะเหมือนกันนะ อาจจะต่างกันที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ปริมาณที่ใส่นะคะ อย่างเซรั่มอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่เข้ามาในปริมาณต้นๆนั่นเองนะ มากกว่าตัวอื่นๆนะคะ หลังจากใช้เซรั่มเสร็จนะคะ บางวันนะคะเราก็จะใช้เป็นตัว sleeping mask เพิ่มเข้าไปด้วยนะ แต่อันนี้นะคะมันก็จะทาลงไปก่อนนอนนั่นแหละทุกคน แล้วก็นอนได้เลยนะคะ อีก 2 ตัวสุดท้ายจะเป็นอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า optional นะ เพิ่มขึ้นมา ก็คือถ้าใครที่ชอบมาร์คโคลนนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย มันจะชื่อว่า Purify Clay Mask นะคะ ก็จะเป็นมาร์คโคลนนะ ทาพอกหน้านะคะ ก็ใช้บางวันเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเจลแต้มสิวนั่นแหละทุกคน แต่ก็จะสกัดมาจาก Tea Tree Oil นั่นเองนะคะ งั้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวซอสจะให้ดูนะคะ ภาพหน้า 14 วันที่ซอสใช้มานะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันเลย ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพหน้าทั้ง 14 วันเลย จะบอกว่าคือใช้จริงนะทุกคน แล้วก็ใช้แค่ผลิตภัณฑ์ของ Plantnery เลยนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ก็จะสังเกตว่าซอสมีสิวค่อนข้างเยอะนิดนึงในช่วงบริเวณท้ายๆตรงนี้นะคะ ตรงคางอะไรอย่างนี้ แล้วก็ช่วงหน้าแก้มเล็กน้อยนะคะ ก็ถ้าถึง day 14 อ่ะทุกคนจะเห็นว่า สิวเนี่ยจะเริ่มหายไปเหลือเป็นเหมือนพวกรอยดำจากที่เกิดจากสิวนั่นเองนะคะ ก็ต้องรักษารอยดำกันต่อไปนะคะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะสำหรับตัวที่ซอสชอบมากๆเลยเนี่ยตอนใช้อาจจะเป็นเซรั่มนะคะ กับตัวมาสก์เพราะว่า2อันเนี้ยซอสใช้แล้วรู้สึกว่าเห็นผลมากๆเลยว่าสิวมันเริ่มจางลงมันเริ่มยุบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยถ้าแนะนำอ่ะซอสแนะนำเซรั่มแล้วก็ถ้าเหมือนถ้าใครชอบมาร์กหน้า แต่ไม่ต้องมาร์กทุกวันนะทุกคนก็แนะนำเป็น sleeping mask ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเนื้อให้ดูนะคะ ตัว sleeping mask อ่ะมันจะเป็นครีมเนื้อครีมที่มันไม่ได้หนามากนะคะทุกคนแบบใช้ได้ ปกติเลย ส่วนตัวที่ชอบตัวต่อมานะคะ คือจริงๆอ่ะไม่คิดว่าจะชอบน้องเขานะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ซอสอ่ะไม่ได้แต่งหน้าเยอะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน ก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ ตัว cleansing water ของเขา คือตอนนี้มันจะหมดแล้วทุกคน มันเหลือแค่ข้นเพื่อเอามารีวิว คือชอบมากเพราะว่าน้องเขาอ่ะเช็ดหน้าได้สะอาด แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคนที่แต่งหน้าไม่ได้หนักมากนะคะ ไม่ได้แบบใช้พวก waterproof เยอะ เพราะว่าซอสรู้สึกว่าถ้าเป็นพวก waterproof อ่ะต้อง ให้น้องรอแบบทิ้งไว้นานหน่อย น้องจะถึงทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างซอสเนี่ยใช้ทุกวันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคกับผิวหน้ามันดูอ่อนโยนนะคะ ทุกคนเวลาเช็ดลงไปแล้วก็หลังจากที่เราเช็ดเสร็จมันจะไม่ได้รู้สึกยิบยิบหรืออะไรเลย เหมือนเรารอก่อนได้ก่อนไปอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเจลล้างหน้าตัวนี้ก็ใช้ได้ดีค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาให้สมดุลผิวที่ดีพอล้างออกหน้าออกมามันไม่ได้เอียดแต่บางทีถ้าใครที่ไม่ได้ชอบรู้สึกว่าเอ้ยมันหมดอะไรหรือยังอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดกับตัวนี้ได้แต่ว่าถามว่าใช้ได้ดีไหมใช้ได้ดีเลยส่วนตัว clay นะคะ ตัว clay อ่ะใช้ได้ดีมาก เพราะว่า อย่างอันเนี้ยซอสอะทาแล้วก็แบบใช้ไม่หมดมันก็จะแห้งนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเปิดใช้แล้วอะค่ะ ก็ให้ใช้ให้หมดน่าจะแบบ week หนึ่งอะก็มาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเหมือนปล่อยไว้มันก็จะแห้งได้นะคะ ชอบเหมือนกันตัวเนี้ยรู้สึกว่าหน้ามัน bright ขึ้น แล้วก็แบบดูแบบสุขภาพดีขึ้นนะคะ จะเห็นว่าพอมาร์กเสร็จมันจะเริ่มแห้งตัว พอไปล้างหน้าแล้วหน้าดูสะอาดขึ้นนั่นเองนะคือใครที่ชอบความสะอาดแบบเห็นล้างแล้วเห็นเลยอ่ะก็แนะนำตัวนี้นั่นเองนะคะ ส่วนน้องอีก2คนเนาะก็จะเป็นโทนเนอร์กับตัว oil นะคะ คือโทนเนอร์ด้วยความที่ซอสมีโทนเนอร์หลายตัวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ยังเฉยๆกับซอสอยู่นะ แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหม คือมันปลอบประโลมผิวดีมาก แล้วก็กลิ่นเขาเป็นกลิ่นแบบ Tea Tree Oil นิดนึงแบบจางๆนะคะ มันกลิ่นมันดีก็ใช้ได้ แต่ถ้าถามว่าใช้บ่อยไหมซอสไม่ได้ใช้น้องบ่อยขนาดนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนั่นเองนะคะ ส่วนอีกตัวนึงตัวนี้จะเป็น Tea Tree Oil คืออันเนี้ยซอสแอบจะไม่ชอบนิดนึง เพราะว่าพอเอามาใช้กับซอสอะซอสรู้สึกว่ามันรบกวนการแต่งหน้า แล้วก็เวลาทาตอนกลางคืน ด้วยความที่ซอสเป็นภูมิแพ้ด้วยมั้งอันนี้ไม่รู้นะคะเลเซลเอง ก็เลยรู้สึกว่าพอใช้แล้วมันแบบมันอยู่ใกล้ๆจมูกใกล้ๆหน้า มันก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงก็เลยไม่ได้ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ถ้าถามถึงผลลัพธ์อะตอนที่ซอสแต้มอาจจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ว่าเอ้ยตื่นมายุบทันทีเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ขอพูดถึงน้องแล้วกันนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Plantnery นะคะ ก็ถ้าใครที่ดูรีวิวนี้แล้วชอบตัวไหนอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้เลยนะคะ หรือใครจะไปตามๆก็ไปที่ Shopee ของ Plantnery ได้เลยนะคะ จะได้ซื้อแบบโดยตรงสบายใจเนาะก็จริงๆซอสเชียร์นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วย แล้วก็ราคาที่เขาทำมาให้อะคือมันดีมากๆ แล้วก็เขายังมี line product อันอื่นด้วยนะคะ ที่ซอสว่าจะลองเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็หมดสำหรับรีวิว Plantnery แล้วนะคะ ถ้าใครมีคำถามตรงไหนหรือต้องการติชมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะซอสก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะใน EP ต่อๆไปหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่ง กดทุกกดให้ซอสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย